มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศฉบับที่ 1 เตือนไทยตอนบนอุณหภูมิลดลง 6 องศา ทั้งหนาวและมีลมแรงค่ะ วันที่ 2 ธันวาคม 2564 กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2564 ฉบับที่ 1 ระบุว่าในช่วงวันที่ 2 ถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2564 บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง อีกระลอกจากประเทศจีน จะแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงค่ะ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนทางภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 3-12 องศาเซลเซียสค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยค่ะ อันหนึ่งนะคะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย ส่วนชาวเรือนะคะ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จึงขอให้ประชาชนที่ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้ที่ www.tmd.go.th หรือว่า 023994012 ถึง 13 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทางนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ จะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ 3 ธันวาคม พศ 2564 ค่ะ กรมอุตุนะคะ ประกาศฉบับที่ 1 ไทยตอนบน หนาว ลมแรง อุณหภูมิลด 6 องศา ยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุด 3 องศาค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ